ทดลองใช้เครื่องวัดค่า PH และวัดความชื้น DM สิบห้า takemura จากประเทศญี่ปุ่นครับผม
สวัสดีครับ พบกับผมธานินพงษ์พาณิชย์ มือทองสมองเพชร บริษัทน้ำตาลพิษณุโลก วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องวัดค่าความชื้นในดินกับเครื่องวัดค่า PH นะครับ เราจะสามารถตรวจสอบ ค่า PH คือความเป็นกรดเป็นด่าง หรือว่าดินเปรี้ยวดินเค็มได้นะครับ ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ครับผม เครื่องวัดค่า PH DM สิบห้า ของค่าย takemura จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมในแวดวงวิชาการแล้วก็วงการเกษตรนะครับผมสามารถวัดค่า PH และวัดค่าความชื้นได้ในตัวเดียวกัน วิธีวัดนะครับก็คือเราจะนำอุปกรณ์ DM ขีดหนึ่งห้านะครับ ต้องเสียบลงไปในดินนะครับ สังเกตตรงจุดนี้นะครับขั้วบวกและขั้วลบ ต้องเสียบลงไปในดินนะครับ ผมจนถึงขีดสีทอง ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที แล้วเราก็จะ มาสำรวจค่ากันนะครับ ผมว่าค่า PH ในแปลงของเรานั้นเป็นอย่างไร ตามมาดูกันเลยครับ ตรงนี้ผมได้เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ที่สามารถวัดค่า PH ได้ต้องมีความชื้นในดินพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นดินแห้งๆอยู่ จะไม่สามารถวัดได้นะครับ ขั้นแรกเราก็จะมาเสียบเครื่องวัดค่า PH ลงไปในดินนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็น ค่า PH นะครับ ค่า PH ที่ดีของอ้อยนะครับ อยู่ที่บริเวณ ห้า ถึง แปดจุดห้า นะครับ ตัวนี้ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า กว่าๆแต่ว่า ในแปลงตอนนี้เราได้มีการใส่ปุ๋ย มีการทำกิจกรรมแปลงไปบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ ค่าของดินจะยังไม่เที่ยงนะครับผม เพราะว่าแปลงนี้เพิ่งทำกิจกรรมแปลงไป สังเกตจะไม่มีหญ้าเพิ่งผ่านการฉีดยาฆ่าหญ้าไป แต่เราไม่สามารถดูได้นะครับ นี่ค่ายังไม่นิ่งนะครับ ตอนนี้มาที่ห้าแล้วครับ สังเกตได้ว่า ห้าถึงแปดจุดห้า ถ้าค่า PH ที่ดีที่สุดของอ้อยอยู่ระหว่าง หกจุดห้า นะครับ แต่ห้านี่ก็ถือว่าผ่านนะครับผมสามารถปลูกอ้อยได้ ถ้าค่า PH ลดลงไปทางด้านซ้ายนะครับ เกินห้าลงไปอ่ะ จะถือว่าดินมีกรดมาก ก็คือดินเปรี้ยว แต่ถ้าเลยแปดเลยเก้าขึ้นไป ก็คือเป็นด่าง ถือว่าเป็นดินเค็มนะครับผมในโอกาสหน้าผมจะมาแนะนำก่อนว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาดินเค็มดินเปรี้ยวได้อย่างไร การนำโดโลไมต์มาใช้มีวิธีการอย่างไรนะครับผม แต่วันนี้ มีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เครื่อง DM-15 สามารถทำการได้ก็คือวัดค่าความชื้นนะครับ สังเกตตอนนี้ ค่า PH ของเราขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า แล้วนะครับ จริงๆเครื่องนี้ต้องใช้เวลารอคอยประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แต่ตอนนี้เรามารีวิวกันแบบรวดเร็ว คือวิธีการเช็คสังเกตว่าจะมีปุ่มสีขาวๆอยู่ตรงนิ้วผมนี่นะครับ ถ้าเราจะวัดความชื้นในดินให้เรากดลงไปครับ นี่นะครับ ค่าความชื้นต่ำกว่าสามนะครับผมถือว่าความชื้นในดินดีพอสมควรนะครับ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าผมจะมา นำเสนอในส่วนของผลงานการกระทำที่ว่าเราใช้เครื่องวัดค่า PH แล้วเราต้องทำอย่างไรต่อ เราจะแก้ไขปรับปรุงบำรุงดินอย่างไร วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพจ Facebook ช่องปลูกอ้อยแล้วรวยกับมือทองสมองเพชร และช่อง YouTube มือทองสมองเพชรด้วยครับผม สวัสดีครับ
สนใจปลูกอ้อยกับมือทองสมองเพชร บริษัทน้ำตาลพิษณุโลกจำกัด โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ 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 หก สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด สอง สี่ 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 หก สี่ สี่ ห้า